ไม่ให้ขึ้นเฝ้า
มาบอก
อายเขาตายเลย
มาบอกสุมายาที่เป็นราชามาขอขึ้นเฝ้า
ไปบอกกับองค์ราชาว่าส่งมายาเขาขอขึ้นเฝ้า
มาบอกที่เป็นราชามาสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ไป
ไอ้ที่เกบ้า
อะไรเล่า
หายแอบเล่นฉากม่วนเลย
อะไรของมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูอายเขากูก็ซ้อมไว้ก่อนสิ
หันมานี้ไปเล่นฉากเลยนะ
กูอายเขากูก็ซ้อมไว้ก่อน
ฮะ
กูซ้อมเฉย
อันนี้เอาจริงเลยใช่ไหม
ทำแรงๆนี่นะ
มาบอกที่เป็นราชามาส่งมายามาขอเข้าเฝ้า
ไปบอกกับสุมายาที่เป็นราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
มาบอกสุมายาที่เป็นราชากำลังชักว่าว
อะไรของมึง เสด็จพี่ทำอะไรนะ
เมื่อกี้ทำอะไร เบรก
คุณพูดให้เคลียร์นี่นะเสด็จพี่คุณทำอะไร
อะไร
เมื่อกี้ทำอะไร
ไม่ให้เขาเฝ้า
แต่พอกูเห็นอยู่ข้างหลังนะกูยุ่งชักว่าวเลย
บ้า
ไม่ได้น่าเกลียดเลย
ทะลึ่งตึงตัง
ชักว่าวจุฬา
แหม
เล่นว่าวจุฬาอยู่ข้างใน
สรุปยังไง
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเขาก็ได้
เชิญ
ก็แค่นั้นแหละ
หายไม่น่าเด้งให้เหนื่อยเลยกู
ชักช้านั่นแหละ
ไปเลยใช่ไหมปุด
ไปแล้ว
จับตัวพี่คะเสด็จ
ไป จากข้างนอกเข้ามาข้างใน
เออ
เหนื่อยเหรอพี่คะยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่คะถอนหายใจทำไม
นานๆจะได้เจอนางตั้งลง
แหมพี่ภูมิก็ เห็นน้องมาตั้งแต่เด็ก
อะไรเนี่ยสุมายา
อะไรก็วัดนะสิเพคะ
และยามนี้เป็นเวลาที่พี่พักผ่อน ทำไมเล่า ต้องการอยากจะพบปะพูดจา ทำไมไม่รอสู่ท้องพระโรงหลวง
เสด็จพี่เพคะก็เวลาพักผ่อนนี่แหละดีนะสุมายาชอบชอบเพคะ
แต่พี่ไม่ชอบ กลับไปซะสุมายา
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ชอบเองเหรอเพคะ
พี่ขอเวลาพักผ่อน ไว้มีอะไรแล้วรุ่งเช้าค่อยเจอกันที่ท้องพระโรง
เสด็จพี่เพคะ เราสองคนก็มั่นหมายกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีเหรอเพคะ
พี่ยังไม่พร้อม
ตายแล้วเสด็จพี่กี่ปีกี่เดือนกี่ชาติแล้วเพคะหม่อมฉันแห้งแล้วแห้งอีกเอาน้ำหยอดแล้วหยอดอีกเสด็จพี่ก็ไม่แต่งสักที
พี่บอกแล้วไงว่าพี่ยังไม่พร้อม เพราะว่าพี่เองต้องรอเกณฑ์ทหารแล้วก็ต้องรอบวชให้แม่ก่อน
พี่ภูมิ
ครับ
30แล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าเอาอายุมาพูดเล่นหน้าเวที
เสด็จพี่ไหมคะ
กลับไปซะสุมายา
หม่อมฉันมาวันนี้ จะมาชวนเสด็จพี่เล่นจ้องจี้เพคะ
เล่นจ้ำจี้
เพคะ นะเพคะ
โก โก ไอ้มุกไอ้โก
เล่นสักทีสองทีก็ได้แล้วเพคะเสด็จพี่
มึงทำอะไรเนี่ย
หาอะไร
มันก็เล่นกับที่งอห่วงเชี่ยอะไรกูแล้วนะ
มึงทำอะไรเนี่ย
ก็อ้าวกับพระองค์กำลังเล่นกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สิจะเล่นจ้ำจี้กัน
อ้าว
เลยไปก่อน
ก็ใช่แต่พระเจ้าเราเป็นลิเกมากง่ายต้องเปลี่ยนชุด
เราต้องเปลี่ยนชุด
นี่มึงว่ากูใช่ไหม นะเพคะเสด็จพี่ทีครึ่งทีก็ได้เพคะ
สุมายา
ให้5 ทีเหรอเพคะทำท่านี้
อะไร
ทำท่านี้ให้5 ทีใช่ไหมเพคะ
ไปตั้งแต่ทีแรกแล้ว
แหม กูยังไม่ถึงทีสิ
กลับไปซะสุมายา
จะทำยังไงดีนะ
พี่ไม่ชอบ
ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในอยู่ในคำตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากนักไม่รู้จะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอเข้ามาใกล้ๆ
จะหยุดหรือไม่หยุด
จะทำยังไงดีนะจ้องตาและจากความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลยไม่หยุด จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเลยเธอ หน้าตาแล้ว
ไม่หยุดใช่ไหมสุมายา
เสด็จพี่ไหมคะ หน้า
มันอ้อนจริงๆ
นิดเดียวเอง
อย่าท้า
จุ่มแล้วเอาออกเลยก็ได้
กลับไปสุมายา
สรุปจะเด็กพี่จะรับไม่รับเนี่ย
ไม่รัก
ตายแล้ว พ่อขาแม่ขา มาหาผู้ชายถึงตำหนักถึงบ้าน ผู้ชายปฏิเสธ ไม่รับรักค่ะ ไม่เป็นไร คำโบราณโบราณเขาบอกว่า ถ้าไม่ได้เล่ห์ ก็ต้องเอาด้วยกล
เดี๋ยว
นี่ มึงเห็นหรือชุดเนี่ยฮะ
ทำไมพี่อยาก
นี่เขาหามึงมาเปลี่ยนชุดเดินโชว์ใช่ไหมเนี่ย
เสียใจกูมีมา5 ถุง
ชุดเหรอ
มะม่วง
คำโบราณบอกว่า ไม่ได้เล่ห์ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ดูมนต์ต้องเอาด้วยคาถา เสด็จพี่
ทำไม
ไม่รักจริงเหรอ
ไม่รัก
ถ้าไม่รักจะเล่นของแล้วนะ
เล่นของ
ใช่ค่ะ
นี่คนมีของเหรอ
แน่นอนเพคะ
นี่เธอมีของเหรอ
แหมพระเอกเนี่ยอยู่เฉยๆนะเพคะหม่อมฉันไร่มนต์คาถาแป๊บหนึ่ง โอ้ เมตตา มหา นิ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ มึงมาผ่านไอ้นี้กระถากูเสื่อมไหม เมตตา มหา นิ ยม จะเป่าพี่ยา พอหากตาคม ให้ลงพี่รม รักใคร เตรียมตัวนะพี่คะ เพียง โดนแล้วใช่ไหมพี่คะ เพียงโอ๊ย เพียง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  กูคิดว่ากูจังไรคนเดียวพระเอกก็จังไรเหมือนกันนะ
อะไร เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยใช่ไหม เพียงที่บังปัดพี่ตลอดไปถึงลำไส้ แทงร้อยแรงบาดใจจะทำให้ที่ออดแอดออดแอ
หยุดนะ
เพียงที่บังปัดจ้องจ้องพี่ก็ที่รักน้องแน่แต่ใจที่ชายไม่แลใจแทนอารมณ์พ่อช่วยพี่กระเป๋าที่ไล่พี่ก็ไม่เปิดเลยพอหลวงพ่อแง่พี่ก็ไม่นั่นเป่าไหลเพียงเพียงก็ยังไม่ดี
เธอ
คงจะเสื่อมมนต์คลัง
หยุดนะ
เพียงบังปัด เพียง
ตอบไม่หยุดใช่ไหม
เพียง
ทำอะไร
ลบเพคะเสด็จพี่
ล้มเหรอ
เพคะ
นี่เธอล้มเหรอ
ใช่เราเพคะ พี่พงษ์พี่เป็นพระเอกนะ ไม่ทัน ทันไหม
กูไล่ไม่ทันทุกที
อย่ามัวยืนเอ็นโอเอคืนนี้โอเคพี่คะ จะเลิกมายั่วมาเป็นผัวของข้ายังดีกว่าชักว่าว
อะไร อะไรน้องบี
อะไร
มาเนี่ย อะไรยังดีจะกว่าอะไร
ชักว่าวไง
ชักว่าอะไรนี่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  พระเอกลิเกน้องเอศิวกรลุงเพชรนี่
แหม
ไม่หยาบนะ
ถ้าเปิด ทำเหมือนพี่ภูมิไม่เคยชักว่าวอะ
บ้าไม่เคย ไม่เคยเลย
อะไรกันไม่เคย
ไม่เคยเลย
แหม ว่าจุฬาเพคะ
อ๋อ
แหมคิดมากไปได้
คิดมากดิ
อย่ามัวยืนเองโอเอ คืนนี้โอเคพี่คะ เดี๋ยวแรกมายั่วมาเป็นผัวของข้ายังดีจะกว่าเล่นว่าว ไอ้ระดาเขาซาพี่พุ่งไม่สู้หดหัวมันงู แมวเศร้า
หยาบคาย
อยากอมไหมคะ
รู้ว่า อยู่